มาเลยครับ มาดูกันว่า วันที่ เอาวันที่ 28 ก่อนก็ได้นะครับเนาะวันที่ 28 เปิดหัวด้วยวันที่ 28 ก่อนก็ได้ครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม วันที่ 28 ครับผม 069 69 06 90 ครับผม ตัวกัน 10 15 97 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้เลยนะครับมาทำกันครับเอา ทำบุญด้วยนะครับทางวัดต้องการถาดพระเขานะครับด้วย ถาดพระเขาวัดในไทยครับทางวัดต้องการอยากได้ถาดพระเขาแห้งๆครับ ถวายสิ่งที่พระต้องการเนี่ยได้บุญได้กุศลมากเลยครับเอา นี่มาดูรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับ รัฐบาลไทยของโออดงนาเพลินครับ วันที่ 1 ทับ มิถุนายนครับทับ67ครับผม หรือว่าทับ6ก็ได้ครับนี่ครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยอดงนาเพลินครับผม 7557 7557ครับผม รัฐบาลไทยโพนปวกพญานาคครับลงมาทางใต้ ผมเห็น85แต่ว่าโยมเห็น855ก็ได้เอา855นำครับ เลยให้วิ่ง5ไปเลยครับมาให้วิ่ง5ไปเลยครับ85 8558ครับ855ครับผมรัฐบาลไทยของ โพนปวกครับส่วนของอดงนาเพลิน7557ครับผม7557ครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมเอามาดูวันที่27นี้หนึ่งมี ลาวพัฒนาครับวันที่27มีลาวพัฒนาด้วยนะครับนี่ครับเอา วันที่27มีลาวพัฒนาแถมครับ นี่ครับอ่ะ ที่27มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเด้อ วันที่ 27/5/67 ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีครับ ฮานอยพัฒนามาแล้วครับ ลาวพัฒนาก็มาแล้วครับ906 มา60 96 69 90ครับผม15 10 05ครับผมวันที่27 อย่าลืมนะครับ วันที่ 27 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม มีลาวพัฒนาด้วยครับ สลับไปสลับมานะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ สลับไปสลับมาก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ นี่นะครับ วันที่ 27/5/67 ครับ วันที่ 27/5/67 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันครับ เอา ที่ 27/5/67 ครับ เอามาดูนี่ครับ มาดูของน้องแมวกันครับ โอ้ย ของน้องแมวอนาถาหักครับ ของน้องแมวมานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะ สลับกันไปครับ สลับกันไปสลับกันมาครับ แนวทางรัฐบาลไทยของน้องแมวครับ สลับกันไปสลับกันมาเอาเนาะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทย แมวมาแล้วครับ หรือว่าแมวน้อยมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 856 56 ล่าง 63 ครับ โอ้ นะครับ เอา อย่าลืมนะครับ ด้านล่าง 63 ครับผม วันนี้สมาหลายคักหลายเนี่ยนะ เดี๋ยวครับ อ้าว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ รัฐบาลไทยของน้องแมวครับผม บาดนี้จะได้มาดูแนวทางฮานอยครับ วันที่ 27 ครับ เอาเปิดวันที่ 27 แล้วครับ วันที่ 27 ของน้องแมวครับ วันที่ 27 ของน้องแมวก็มานะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลของน้องแมวครับ ส่วนรัฐบาลของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นะครับ รัฐบาล เอาดูอันนี้ก่อนครับ เรามาดูน้องแมวก่อนครับ เรามาดูน้องแมวก่อนครับ นะครับ วันที่ 27/5/67 วันที่ 17/5/67 ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาแล้วครับ 724 724 24 72 74 ครับผม ลงเขียนครับ ตัวกัน 12 ลงเขียน 77 ครับ มานะครับ ลาวพัฒนาครับ มาทาตัวลงเขียนนี่ครับ เพิ่นมักเป็นนะครับเนาะ <laughs> ตัวลุงเขียนนี่แหละครับ มักเป็นมาแต่ใดครับ เอ้า เบิ่งแล้วชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ แนวทางมานะครับ ลาวพัฒนาครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ฮานอย ลาวสามัคคี ลาวครับ วันพรุ่งนี้ครับ ชอบก็ผ่าน เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 2 ครึ่งครับ เฮ้ย นะครับ บ่าย 2 โมง 45 ทุ่มนะครับ ชอบก็ผ่านครับ เราก็จัดขัดก็ผ่านครับผม มาดูแนวทาง ดูแนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับผมนะครับ แนวทางของ อ.ดงนาเพลินนะครับนะ นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เรามาดูวันที่ 28 ของน้องแมวครับ วันที่ 20 โอ้ย กวนแล้วเนาะ วันที่ 28 ของน้องแมวก็มานะครับ วันที่ 28 ของน้องแมวก็มานะครับ อย่าลืมชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 812 12 81 28 ครับผม ของน้องแมวมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน มันกินน้ำดึก อุ้ย พ่อใหญ่กินแล้วนะ เอาทีนี้มาดูครับ มาดูรัฐบาลของน้องแมวครับ สับสลับเปลี่ยนกันไปครับ อย่าสับสนนะครับ เอาตามวันที่นะครับเด้อ มาแล้วครับ วันที่ 10 วันที่ 1/5/67 วันที่ 1/5/67 ลาวสตาร์ฮานอย โอ้ บ่แม่นครับ รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยครับผมครับ รัฐบาลไทยของน้องแมวมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับ น้องแมวมาแล้วครับผม แนวทางรัฐบาลไทยน้องแมวมาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 856 856 56 ล่าง 63 โอ้ย ล่าง 63 งามเนาะครับเนาะ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เป็นแนวทางล้วนๆ ครับ ไม่ต้องโอ้เอ้ ไม่ต้องโลเลครับ สั่งไปเลยครับ